นี่ครับเรากำลังจะ ไปเที่ยว ฟาร์มกันนะครับ ไปดูกวางกันนะครับพาเด็กน้อยไปดูกวางนะครับ อันนี้ L300 ของเรานะครับกำลังจะ ไปทดลองด้วยครับอัตราการกินน้ำมันนะครับว่า ต่ำเฟืองมาแล้ว ขึ้นเขาอะไรจะประมาณไหนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขับขึ้นเขา น้ำปาดกันนะครับ เขาลูกนี้ก็เป็นเขาระยะสั้นๆนะครับแต่อันตรายมากนะครับชันมาก ก็ เราจะลองดูนะครับว่า L300 เราจะขึ้นไหวไหม นี่นะครับ น้องเว
อ่ะร้องเพลงเชอะ
ร้องเพลงนี้
เปิดจัง อืม อ่ะร้องเลย
ร้องเพลงนี้
อ่ะร้องเลย อ่ะ
นี่นะครับทางโซนข้างๆก็จะมีพวกร้านชิลนะครับ เขากำลังเพิ่งเริ่มทำนะครับโซนนี้รอบที่แล้วผ่านมาครับมีซุ้มมีอะไรอยู่หน้านั่งอยู่ครับ มีซุ้มติดริมลำธารเลยครับแถวโซนเนี้ย จะขึ้นเขาแล้วโอเคครับ ถ่ายดีๆอ่ะถ่ายดีๆอ่ะถ่ายที่เป็นคอนโซลเห็นวิวก็ได้ จะขึ้นเขาแล้วนะ ขับดีๆนะ ถ่ายไว้ ถ่ายโน่นอยู่ ถ่ายไว้นะ
โอ้เออ
มีเพลงให้ฟังมีเด็กร้องเพลงให้ฟังแล้วป่ะ สุดยอดครับก็ผ่านมาแล้วครับตอนนี้ก็ถึงวิวแคมป์ ครับก็ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วครับภักดีฟาร์มนะครับ นี่เราก็มา ชิวๆกันก่อนนะครับ แคมปิ้งกันก่อน วันนี้ ลูกชายครับมาถึงก็หลับเลย เพราะว่าอยู่บนรถไม่ยอมหลับ แดดส่อง
อยู่เอามา
นี่นะครับ เรากำลังจะเดินไปดูกวางกันนะครับ น้องเมย์เคยดูกวางไหมครับ
ตื่นแล้วครับ ฟัง เน่
อือหือแน่นๆอะไรกวาง นี่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เรานั่งแคมปิ้งกัน ชิวๆกันก่อนนะครับรอลูกตื่นแล้วเราก็จะมา หากาแฟกินกันครับ ตรงนี้ คนเยอะมากครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมครับ
แพะโอ้โห นี่แพะเรียกแพะ
ไหนแพะอ่ะ
น่ะ แพะ น่ะแพะน่ะ
ดูนกดูนกนก
ไปดูแบบปะ
นก
นี่แม่นั่งไหม
นี่ครับบรรยากาศร้านก็ชิวๆครับ อ๋ออันนี้เป็นคอกม้าครับ ก็โหเด็กๆพาเด็กมาเด็กชอบนะนี่ครับมีคอกม้าตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่แคมปิ้งกลางแบบว่ารถ รูฟท็อป
นู่นหมานู่นน้องเมย์
ได้อยู่นะครับนี่ครับก็ตรงนู้นก็เป็นอีกโซนนึงครับโซนจัดกิจกรรมเขาเป็น แนวคาวบอย นี่ก็เป็นสะพานครับเดินไปดูกวางนะครับ นี่ พาไปชมนะครับ ไฟฝั่ง นี่นะครับ จะเป็นตรงนี้ครับ นี่นะครับก็จะเป็นอีกมุมนึงครับ ข้างล่างก็ให้อาหารกวางได้นะครับ เห็นมีคนให้อาหารกวางอยู่ข้างล่างนะครับ บ้านพักก็มีนะครับผม นี่ครับโคตรชิลครับถ้าหน้าหนาวคงจะ ดีครับ เป็นไงครับ โอ้ยกินหลอดแล้วครับ กินหลอดแล้วครับ นี่ครับนั่งดูกวางไปครับ ดูนะครับ โคตรดีนะครับโคตรได้ฟีลเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะอยู่กันยันเย็นนะครับวันนี้ เดี๋ยวนี้เราจะอยู่กันยันเย็นนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รีบแล้วครับวันนี้เราเสียงานเสียการหมดแล้วครับ โอเคครับ นี่นะครับสะพาน
ระวังหัว โอ้ยถึงที่พัก นู่นกวางเพียบ
ปั๊บกวางนู่นน่ะเห็นไหมน่ะนู่นน่ะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ่ะ
ไหนครับ นี่นะครับมาดูกวางกันครับไปดูกวางนู้นไป นี่นะครับเราจะถึงแล้ว พาน้องเวมาดูกวางนะครับ ลงไปข้างล่างได้ นี่ไง ก็มีบันไดลงไปข้างล่างนะให้อาหารกวางได้นะครับ แต่เราไม่ครับวันนี้ เอาครับบรรยากาศดีๆครับ ดูกวางกันคร
โอั้นี่
บ เห็นไหมเห็นกวางไหม นี่นอนอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่ตัวนี่ นี่เห็นไหมนะ กวางเรียกดิ เรียกดิ พี่กวางเชิญดู
ตอนนั้น
กวางเรียกดิมารอแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงไปให้อาหารกวางด้วยกันนะครับน้องเวไปไหนกวางไหนชี้ดิกวางอยู่ไหน กวางไปลงล่างเถอะ ไป
ตัวใหญ่นี่ชื่ออะไรครับ ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่
นี่ครับ
ปีใหม่ อ่ะให้ปีใหม่หน่อย
อุ้มเดี๋ยวค่อยไปแคปรูป
ปีใหม่ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปปะเนี่ย
ปีใหม่ไม่กินอ่ะ
กินอิ่มแล้วทั้งวันแล้ววันนี้
ปีใหม่ไม่กินเหรอ
โน่นนะในโน่นนั่น
นู่นเดี๋ยวไปให้เล็กๆ
ครับก็ สำหรับ EP นี้นะครับก็พามาชิวๆครับใกล้ๆบ้าน ก็
โดนกวาง
มีจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยว EP หน้าก็จะพยายามถ่ายมาให้ชมกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายแบบจริงจังเพราะว่า ถ้าพาลูกไปด้วยก็จะไม่มีเวลา จะไม่มีเวลาครับส่วนมากจะเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ทำแบบ ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรจริงจังมากเท่าไหร่นะ นี่ครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายถ่ายกล้องเอาเลย
จุ๊บจุ๊บ นู่น
จุ๊บจุ๊บ นี่บ๊ายบายครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ โอเคครับ